Kirine dayary เจ็ด ตุลาคม วันร้านหนังสือ Bookshop Day จะจัดขึ้นในวันเสาร์แรกของเดือนตุลาคม ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ เจ็ด นั่นเอง แม้วันสำคัญนี้จะเพิ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบหก แต่ประวัติศาสตร์ของร้านหนังสือมีมายาวนานกว่านั้นมาก หนังสือเปรียบได้ดั่งกุญแจสำคัญในการพัฒนาของมนุษย์ เป็นสื่อกลางส่งต่อความรู้มากมายจากผู้เขียนสู่ผู้อ่าน ร้านหนังสือก็เปรียบได้ดั่งศูนย์รวมของสิ่งต่างๆเหล่านั้น เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เปิดโลกกว้างให้กับผู้คนที่ก้าวเข้ามา แม้ปัจจุบันจะมีเทคโนโลยีหลายอย่างถูกพัฒนามาแทนที่ แต่คิริเนะก็ยังชอบไปร้านหนังสืออยู่ดี เพราะการได้เปิดอ่านหนังสือนั้นเป็นความรู้สึกที่น่าประทับใจมากๆ และสำหรับผู้ที่รักการอ่านทุกท่าน เร็วๆนี้กำลังจะมีงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติด้วยนะ รอไม่ไหวแล้วสิ อยากซื้อหนังสือมาดอง เอ้ย อยากซื้อมาอ่านอีกเยอะแยะเลย วันพรุ่งนี้จะเป็นอะไรนั้นมาติดตามชมกันได้ Kirine dayary บายบาย จ้าแหน